สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องวงจร 3 เฟสนะครับของ ไฟฟ้ากระแสสลับจริงๆ วงจร 3 เฟสก็เป็นหนึ่งใน subset ของ polyphase เนาะ polyphase อาจจะนับตั้งแต่ 2 เฟสขึ้นไปนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียน single phase มาแล้ว เราเรียนเรื่องของกำลังไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เรื่องของการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้า เรียนเรื่องของกำลังไฟฟ้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวงจร 3 เฟสเป็นหลัก เพราะว่า มันถูกนำมาใช้ ในชีวิตประจำวันในโรงงานอุตสาหกรรม หรือว่า ใน transmission line ที่ distribute จากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยมาถึงบ้านเราส่วนใหญ่ก็คือใช้ 3 เฟสทั้งหมดเลย นะครับ อาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของระบบการส่ง 3 เฟสทั้งหมด แต่ว่าจะพูดถึงการวิเคราะห์วงจรไฟฟ้าพื้นฐานที่เราจะเอาไปใช้นะครับ โอเค นะ ตัว keyword หรือว่า key concept ก็อาจจะมีประมาณนี้ก็คือเรื่องของตัว single phase wrap up ให้ฟังว่า ก่อนหน้านี้มีไงแล้วเรื่องของ polyphase มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เราก็จะเน้นไปที่ตัว 3 เฟสเป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งตัวระบบ 3 phase circuit มันอาจจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ source transmission line แล้วก็ load เนาะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเริ่มต้นที่ source ก่อนเนาะแล้วก็ ไอตัว source เนี่ยก็อาจจะมาแบ่ง นะครับหรือว่า classify ออกมาเป็นว่ามันเป็นแรงดันที่เป็นเฟสแรงดันที่เป็นไลน์หรือกระแสเฟสกระแสไลน์คืออะไรนะครับ line voltage phase voltage พวกนี้มันนิยามว่ายังไง นะครับ นะแล้วก็พอเรานิยามเสร็จปุ๊บมันก็จริงๆมันขึ้นอยู่กับการ connected คือการเชื่อมต่อกับโหลดด้วยว่าโหลดที่เรา มีมันมีแบบไหนบ้าง แม้กระทั่งตัวซอสก็ตามเนาะซอสก็จะมีแบบที่เป็น Y กับ Delta นะครับ เนาะจริงๆในทางปฏิบัติ practical จริงๆซอสก็อาจจะเป็น Y โหลดก็อาจจะเป็น Delta อย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีข้อ จำกัดข้อดีหรือข้อจำกัดของมันอยู่นะครับ โดยจริงๆในส่วนที่ผมกำลังจะ เล่าให้ฟังหรือว่า เราจะได้เรียนรู้เนี่ยก็จะส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในรูปของ balance load เป็นหลักนะครับ เพราะว่าในทางปฏิบัติส่วนใหญ่แล้วโหลดอย่างเช่นมอเตอร์เงี้ยส่วนใหญ่แต่ละเฟสเนี่ยมันก็จะ balance อยู่แล้วเนาะยกเว้นในกรณีที่เรามองเป็นระบบ transmission เนาะ นะครับโอเค แต่ละเฟสมันจะมีโหลดที่ไม่ balance เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องคำนวณแยกแต่ละเฟสแต่ละลายไปนะครับแต่ว่าในที่นี้ส่วนใหญ่เราจะเน้นเรื่องของ balance load เป็นส่วนใหญ่นะครับ การคำนวณ per phase พวกนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วก็สุดท้ายคือการวัดวิเคราะห์วงจร 3 เฟสนะครับ ว่ามีลักษณะยังไง นะ โอเค เดี๋ยวเรามา wrap up เรื่องของตัว single phase กับ two phase ก่อนแล้วกัน เป็นแนวคิดเนาะว่า ก่อนที่จะไปเป็น polyphase นะครับ จริงๆคำว่าเฟสก็คือตัวนี่แหละครับ มุมของตัวแรงดันนะครับ อย่าลืมว่า อันนี้ผมลืมบอกนิดนึงก็คือเรื่องของไฟฟ้า 3 เฟส เวลาเราเขียนโวลต์ตรงนี้มันส่วนใหญ่มันจะหมายถึง VRMS นะครับ <coughs> เราจะไม่ใช้เป็น Vmax เหมือนกับกรณีที่ analysis ของ circuit ที่เป็น AC ธรรมดานะครับ โอเค รูปนี้ก็จะมี single phase อยู่ 2 อันนะครับ ก็คือ single phase แบบ 2 สายเนาะคำว่า two line ก็คือ transmission line ตัวนี้จะเป็น transmission line คือสายส่งอะนะครับ เนาะ ก็คือสายไฟนั่นแหละนะครับ สายไฟธรรมดานี่แหละนะครับ แต่ว่าจริงๆ ตรงนี้ก็มีโมเดลมีอะไรมันอยู่เนาะแล้วก็มีโหลดขึ้นมาเนาะอันนี้ก็เหมือนกับไฟฟ้ากระแสสลับบ้านเราเลย เราก็เสียบต่อตรงนี้ก็ปลั๊กไฟตรงนี้ก็เป็นพัดลมหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นโหลดขึ้นมานะครับ แต่จริงๆแล้วตัว single phase ที่เป็น 3 สายก็มีเนาะจริงๆ ตัวเนี้ยเห็นไหมครับ เราดูบอกเฮ้ยตัวนี้มันเป็น two phase หรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเฟสตัวเนี้ย มันเท่ากับเฟสตัวนี้ เพราะนั้นมันคือมีแค่ซิงเกิลคือหมายถึงว่ามีแค่เฟสเดียวพูดง่ายๆเพราะนั้นอันนี้เราจะเรียกว่า single phase แต่มันมี 3 สายเนาะ1 2 3เนาะเวลาจุดเชื่อมต่อออกจากตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าลาย เนาะอันนี้ก็เป็นอีก key หนึ่งเราจะเรียกว่าลาย นะครับยกเว้นจุดที่อาจจะมีจุดร่วมกัน เราตัวนี้อาจจะเรียกว่า neutral เนาะ ตัว neutral เนี่ยไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ ground นะครับ neutral คืออาจจะเป็นจุดที่รวมต่อของตัวแหล่งกำเนิดก็ได้เนาะตัว generator ต่างๆเนาะแต่ว่าจุดขั้วต่อเนี่ยเราจะเรียกว่าลาย นะครับอันนี้ก็จะเป็น single phase เพราะว่าเฟสมันเท่ากันนะครับแต่มี 3 สายนะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเฟสใดเฟสหนึ่งให้มันไม่เท่ากัน เช่นเอาเฟสนี้มาต่างกับเฟสนี้ 90 องศา เราก็จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น two phase เพราะว่ามีเฟส0กับเฟสลบ90เนาะนะครับ คือจริงๆ มันก็มีการ derive มาตั้งนานแล้วแหละว่าเราจะต้องใช้กี่เฟส เฟสแต่ละอันมันมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะในการต่อโหลดนะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูคอนเซปต์ก่อนว่าคำว่าเฟส three phase single phase two phase มันคือดูอะไรก็คือดูที่เฟสของตัวจริงๆ ก็คือมันต้องมีจุดหนึ่งที่เป็นจุด reference เนาะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเทียบกันว่าตัวนี้เทียบกับตัวนี้มันเฟสต่างกันเท่าไหร่ นะครับนำหน้าหรือล้าหลังนะครับ ซึ่ง ในทางปฏิบัติเนาะจริงๆ เราอาจจะบอกว่าดูเฟสแล้ว amplitude เราไม่ดูหรอจริงๆ ในทางปฏิบัติ amplitude ต้องเท่ากันเนาะโดยปกติ amplitude เราจะให้มันเท่ากันนะครับนะ น้อยมากที่มีวงจรหรือว่าโหลดที่ต้องการ amplitude ไม่เท่ากัน แต่ในทางปฏิบัติโหลด นะครับหรือว่าตัวแหล่งกำเนิดเนี่ยก็จะให้กำเนิดตัว แรงดันที่มีขนาดเท่ากันต่างกันแค่เฟสแค่นั้นเองนะอย่าลืมว่าเวลาเราพูดถึง single phase two phase three phase เราพูดถึง sinusoidal source เนาะเราไม่ได้พูดถึง source ที่เป็นแบบอื่น นะครับเพราะฉะนั้นตัว generator ก็จะเป็นลักษณะเป็น ตัว กำเนิดที่เป็น sinusoidal ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง three phase จริงๆ ถ้าเมื่อกี้เราพูดถึง two phase แล้วก็คือแหล่งกำเนิดมีเฟสต่างกัน 2 อันเนาะอาจจะต่างกัน 90 อาจจะต่างกัน 120 ก็แล้วแต่ ข้อดีข้อเสียจริงๆมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึง three phase เนาะ three phase ก็เหมือนกัน three phase ก็ต้องมีอะไรครับ ความต่างเฟสกัน3อันเหมือนกันถูกไหมครับ เหมือนกันนะครับ แต่นี้ก่อนที่จะไปถึงตรงที่ว่ามันต่างกันยังไง มันมีวิธีการเชื่อมต่อยังไง เรามาดูหลัก concept มันก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราพูดถึง three phase circuit เนี่ย โดยปกตินะครับ มันจะหมายถึง วงจร ที่ประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ 1 ก็คือเป็น source เนาะ อันที่ 2 ก็คือ transmission line อันที่ 3 ก็คือ load นั่นเองนะครับ วงจร three phase ทำหน้าที่อะไร จริงๆ วงจร three phase เราจะเห็นอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วตามท้องถนนหรือตามบ้านเราอยู่แล้วก็คือ วงจรที่มันส่งมาจากแหล่งกำเนิดเนาะ โดยปกติเราอาจจะคิดว่ามันมาจากเขื่อนเนาะ เขื่อนก็เป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ three phase อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะมีโรงงานในการผลิต ไฟฟ้าซึ่งพลังงานส่วนใหญ่อาจจะมาจากน้ำมันถ่านหิน ซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ใช่ออกมาจากพลังงานน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น บริเวณในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะมี แหล่งกำเนิดของมันเนาะก็คือต้องมีแหล่งซอสของพลังงาน เช่นอาจจะเอา ก๊าซธรรมชาติเนี่ยไปต้มน้ำเพื่อไปปั่นไอน้ำให้มันตัว generator มันทำงานก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนนั้นเราจะเรียกว่าส่วนของ generator เนาะหรือเราเรียกว่า source นั่นเอง ทีนี้จากซอสที่จะมาสู่ตรงโหลด อย่างเช่นบ้านหรือโรงงานเนี่ยมันต้องผ่านอะไรก็ต้องผ่านตัว transmission line นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมาที่โหลด เช่นโหลดอาจจะเป็นโหลด 3 เฟสหรือ เราสามารถที่ในทางปฏิบัติเราอาจจะต้องแบ่ง เฟสออกมา 2 เฟสเพื่อไปใช้ตามหมู่ตามบ้านที่เราใช้ก็ตามนะแต่เอาละเราจะโฟกัสกรณีที่ source กับโหลดเนี่ยมันเป็น 3 เฟสเหมือนกันนะครับ อย่างรูปเนี้ยนะครับเราเห็นเลยว่าตัวนี้คือ source นะครับแล้วก็มี transmission line แล้วก็มีโหลดเนาะ การต่ออย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเจอคือการต่อแบบ Y การต่อเป็นรูปตัว Y เนาะ source เป็น Y โหลดเป็น Y เห็นไหมครับ แล้วเห็นไหมครับ โมเดลของ source ของโหลดเนี่ยก็จะมีค่าเป็น L กับ R ต่ออนุกรมกัน ซึ่งมันเท่ากัน 3 อันเราก็จะเรียกว่า balance load เนาะหรือว่าเรามองทั้งหมดกันจะเป็น balance system เนาะเพราะว่าทั้ง source แล้วก็โหลดมีค่าเท่ากันทุกๆเฟสนะแล้วก็ โมเดลของ transmission line ก็เหมือนกับมี R กับ L ต่ออนุกรมกันอยู่ นะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือ transmission line ก็จะมีความต้านทานกับตัวนี้นะครับ จริงๆตัว 3 เฟสเนี่ยวิธีการคำนวณก็จะค่อนข้างง่ายกว่าวงจร Circuit Analysis โดยทั่วไป เพราะว่ามันไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือมันมีแค่เหมือนกับมีแค่ R L อนุกรมกันอยู่เนาะจริงๆหรืออาจจะเป็นโหลดอะไรก็ได้เนาะเป็น R ขนานกับ C ก็ได้หรืออะไรก็ตามนะถ้าเป็นโหลด แต่ว่าตัว transmission line เนี่ยโมเดลมันเหมือนกับเป็น R อนุกรมกับ L อยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเอานำไปใช้จริงเนาะโหลดอาจจะเป็นโหลด 3 เฟสได้นะครับ แต่ว่าโหลดจริงๆ เราสามารถดึงมาเทียบกับ เอาลายหนึ่งเอาคู่หนึ่งอะนะครับ คือสัญญาณไฟกับสัญญาณ neutral อะมาคู่กันก็อาจจะมาใช้สำหรับ 2 เฟสได้ นะครับ อันนี้ก็จะเปรียบเทียบกันระหว่าง 1 เฟสกับ 3 เฟสนั่นเองนะครับ เอาละก่อนที่เราจะไปถึงส่วนของ3เฟสเรามาตกลงแล้วก็มาทำความเข้าใจก่อน เวลาเราเขียน ขั้วหรือว่าตัว subscript ของแรงดันเนี่ยเราจะเขียนเป็นลักษณะก็คือ เช่น VAB VAB มีความหมายว่า เหมือนเราเอามิเตอร์เอาขั้วบวกมาใส่จุดที่เป็นจุด A นะครับ เราจะเอาขั้วบวกมาใส่จุด A นะครับแล้วก็ขั้วลบมาใส่จุด B เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเอา A เทียบกับ B นั่นเองเนาะ respect กับ B เนาะ นะครับเหมือนเราวัดอย่างเงี้ยนะครับ VAB ก็คือเอาบวกมาที่ A ลบมาที่ B นั่นเองนะครับทีนี้จริงๆ ตัวนี้มันมีลักษณะการบวกกันแบบเหมือน phasor เนาะจริงๆก็คือเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับเวกเตอร์นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสมมติว่าจุดนี้คือจุด เราต้องการหา A เนาะอันนี้ผมเขียนให้ดูคร่าวๆนะให้มันเป็นเหมือนลักษณะของเวกเตอร์คืออันนี้คือ B เนาะเพราะฉะนั้นนี่คือ VAB เนาะไล่มา อันนี้คือ VBC นะครับ อันนี้ไล่มา V จุดจุดเหมือนแบบเป็นเวกเตอร์นะ C กับ D นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ VCD นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหา VAD ก็คือเหมือนกับ เนาะอันนี้ก็คือบวกลบเนาะเห็นไหมครับ VAD นะครับเห็นไหมครับก็คือเหมือนกับการรวมกันเวกเตอร์นะครับ นะไล่เป็นหางต่อหัวหางต่อหัวออกมานะครับหรือถ้าเราเขียนเป็นแบบสมมติว่าเรามีซอส3ซอสก็คือ VAB บวก VBC บวก VBD เนาะก็ไล่ต่อกันมานะ VAB VBC VCD ก็จะไล่มาก็ตัวนี้ก็คือเหมือนกับเป็น VAD นะครับนะ หรือเราจะบวกมีซอสกี่อันก็ได้อยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะสามารถเขียนเป็นรูป general form ก็คือ VAX บวกกับ VXD ขอให้ตัวหน้าเป็นเริ่มต้นที่ A แล้วจบสิ้นที่ D เพราะฉะนั้นผลรวมก็จะเท่ากับ VAD เสมอ นะครับเนาะอันนี้ก็เหมือนการบวกของ phasor นั่นแหละนะครับบวกของลักษณะคล้ายๆกับตัวเวกเตอร์นั่นเองนะครับมันมีทั้งขนาดแล้วก็มุมมาเกี่ยวข้องด้วยนะการบวกตัวนี้นะครับ นะอันนี้ให้เราดูว่า subscript ที่เราจะใช้มีลักษณะเป็นยังไง นะ โอเคทีนี้ถ้าเรามาดูไฟ3เฟสนะครับ ตัวแหล่งจ่ายนะครับซอสที่เป็น3เฟสเนี่ยนะครับมันจะสามารถ ต่อได้2แบบหลักๆนะครับ two common นะครับที่ใช้ในการก็คือแบบแรกเราเรียกแบบ Y เนาะแบบ Y นะครับ นะก็คือเป็นรูป Y นี่แหละ Y จะกลับหัวหรือว่า Y จะ ไม่กลับหัวก็ได้นะครับหรือว่าแล้วแต่เราจะมองยังไงก็คือเป็นรูป Y นะครับแล้วก็จะมีแหล่งจ่ายอยู่ นะครับตามขั้วของ Y แล้วแต่เราจะหมุนไปทางไหนก็ได้นะครับเราจะเรียกว่าแบบนี้ว่าเป็น Y นะครับ นะทีนี้ ตัวอย่างที่ผมบอกคือจุด terminal เนี่ยจุดที่มันออกมา A B C เนี่ยเราจะเรียกจุดบริเวณนี้ว่าเป็น line terminal นะครับส่วนจุดที่มันเป็น common กันเนี่ย common กันซึ่งอาจจะไม่ใช่ ground ก็ได้นะครับ ground มัน earth เนี่ยต่างกันนะเหมือนแล้วถ้าเรามองง่ายๆตัวนี้เหมือนเราเอาถ่านมา เอาก้นมาต่อกันแล้วเราจะมองว่าจุดนี้คือจุด common เนาะเราจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุด neutral เนาะเราจะไม่เรียกว่าจุด line นะครับจุด line คือจุด A B C เท่านั้นนะครับการต่อแบบนี้เราจะเรียกว่าต่อแบบ Y อีกแบบหนึ่งที่นิยมใช้ก็คือแบบ star นะครับ หรือเราไม่ใช่ star แบบเดลต้านะครับตัวเดลต้านะเดลต้าจะหมุนไปด้านไหนก็ได้นะครับ เนาะแล้วก็ซอสก็อยู่บริเวณตัวนี้นะครับแต่สังเกตนะครับเวลาเราต่อกันเนี่ยนะครับมันจะมีขั้วเห็นไหมขั้วมันจะไล่ตาม นะครับมันก็จะไล่บวกลบบวกบวกลบไล่อย่างนี้นะครับจริงๆก็คืออาจจะดูลักษณะอย่างนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับแต่เราจะดูอาจจะดูเฟสเป็นหลักนะครับเดี๋ยวจะดูเฟสเป็นหลักซึ่งเราจะพบว่ากรณีที่เป็น Y เนี่ยมันจะมีเส้นออกมาทั้งหมด4เส้น เนาะ นะครับอันนี้อาจจะมี3เส้น นะครับโอเคล่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะดูตัวนี้อาจจะลดเหลือแค่3เส้นก็ได้ถ้ากรณีที่มัน balance นะ มันก็อาจจะไม่มีกระแสที่ไหลในส่วนของ neutral เนาะแต่ว่าเอาเป็นว่า ในทางตัวหลักการมันเนี่ยมันสามารถออกมาเป็น4เส้นได้ส่วนกรณีนี้มีแค่3เส้น ฮะ จะเป็น 3Y นะครับกับนี้เป็น 4Y นะครับ ตัว generator ก็มีลักษณะเป็นอย่างเงี้ยนะครับตัวข้างในเนาะซึ่งตัวที่หมุนได้ ตัวหมุนได้เราเรียกว่าโรเตอร์เนาะเนี้ยตัวเนี้ยเป็นโรเตอร์เนาะตัวโรเตอร์นะครับ ตัวที่อยู่กับที่เราเรียกว่า stator เนาะ static stator เนาะอาจจะมีรากศัพท์มาเดียวกัน rotate rotor ก็คือหมายถึงว่ามันหมุนได้นะครับหลักการก็ง่ายๆก็คือถ้าตัวอันเนี้ยมันมีสนามแม่เหล็กอยู่มีขั้วแม่เหล็กอยู่มันไปตัดผ่านเส้นลวดมันก็ทำให้เกิดกระแส นะครับ V induced เท่ากับ L di by dt นะครับเขียนง่ายๆแล้วกันนะครับทีนี้ ไอ้ตัวที่หมุนสังเกตไหมครับอย่างตัวเนี้ยมันหมุนไปนะครับพอเวลาผ่านไปนะครับหรือว่าเฟสมันเปลี่ยนไปมันก็จะกำเนิดคลื่นของ sine wave เนี่ยที่มุมเฟสต่างกันออกไป นะครับแน่นอนว่า3เฟสเนี่ยเขาออกมาเขาคำนวณแล้วออก มาออกแบบมาเรียบร้อยแล้วจริงๆมันมีแบบ ตัวปัจจุบันมันมีตัวที่เป็นมากกว่า3เฟสนะ6เฟส12เฟสอย่างเช่นพวกการเป็นหลอมพวก เหล็กอลูมิเนียมอะไรเงี้ยนะครับแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะผมก็จะไม่ได้พูดถึงในรายละเอียดแต่ว่าเอาละ3เฟสเนี่ยมันอาจจะเป็น บอกว่าไงเดี๋ยว compromise ระหว่างเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องความซับซ้อนแล้วก็ จุดคุ้มทุนก็ได้นะครับเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น generator ออกมาเพราะฉะนั้นตัว3เฟสเนี่ยนะครับถ้าเราดูคร่าวๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เราดูมองเป็นวงกลมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มัน คล้ายๆว่ามันสมดุลอะ balance นะแต่ละเฟสรวมกันมันควรจะได้เท่าไหร่ครับเอา360เนาะ1วงกลมหารด้วย3มันก็ควรจะประมาณ120องศา นะครับ นะเพราะนั้นตัวเดี๋ยวจะเห็น keyword ตัว 120 องศาเนี่ยเกิดในบริเวณ 3 เฟสค่อนข้างเยอะมากนะครับอ๋อ เพื่อจะทำให้มัน balance นั่นเองนะครับ โอเคในเบื้องต้นตอนนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทราบก็คือว่า ตัวซอสเนี่ยมันสามารถต่อได้ 2 แบบหลักๆ ก็คือแบบที่เป็น star หรือว่าตัว Y นะครับ delta นั่นเองนะครับเนาะ โอเค ทีนี้ การต่อของตัว ซอสเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่า ไอ้ตัวแหล่งจ่ายนั่นน่ะเราจะให้มันหมุนไปด้านไหนเอาง่ายๆ ให้มันหมุนไปด้านไหน แล้วมันมีเฟสต่างกันยังไง นะครับ เราจะเรียกการหมุนนะครับ แล้วก็เฟสที่มันต่างกัน เราเรียกว่า sequence เนาะ นะครับ ก็คือลำดับของตัว3เฟสซอสนั่นเองนะครับ ซึ่ง ลำดับเราก็ sequence เนี่ยเราอาจจะเรียกได้ 2 แบบก็คือเป็น positive sequence กับ negative sequence หรือเรียกว่าเป็น ABC เนาะเพราะว่าขั้วลายมันเนี่ยมันมี ABC เนาะกับ ขั้วหรืออีกเฟสหนึ่งก็คือที่เราที่เป็น negative sequence ก็คือเป็น ACB นะครับอ่ะ เรามาดูก่อนก็ได้ครับว่ามันไล่ยังไงเนาะ ปกติเราจะให้VA เนี่ยเป็นจุด reference เสมอเนาะเอาง่ายๆนะครับก็คือ VA เพราะนั้นตัวนี้มันอาจจะเป็น V มีค่าเท่ากับ อย่างที่ผมบอกคือตรงนี้นะครับ เวลาเราพูดถึงตัว3เฟสนะครับ เราจะให้ amplitude ของแหล่งจ่ายส่วนใหญ่ก็คือมีค่าเท่ากัน เนาะ V ค่าเท่ากันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ตัว VA ก็คือมีค่า VP นะครับ ค่าหนึ่งแล้วก็มุมอาจจะเริ่มต้นที่0ก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่0สมมติว่าเริ่มต้นที่0เนาะตามจากรูปนี้ นะครับ ถ้ามันเป็น positive sequence หรือ ABC เนี่ยนะครับ ตัว VBA เนี่ยมันจะต่างเฟสกับ V ตัว AN เนี่ยเท่ากับลบ120 องศา นะครับลบ120 องศา และก็จะไล่ไปอีกจริงๆ ตัวเนี้ยถ้าเราไล่ไปนะแล้วไล่ไปตัวนี้คือลบ120 ไล่ไปตัวนี้ นะก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ลบ อีก 120 องศาคือเท่าไหร่ครับ ก็คือ 240 องศานั่นเองเนาะมีค่าเท่ากันเนาะคือปกติเวลาเราดูแกนนี้ก็ได้แล้วปกติเราถ้าเราหมุนไปด้านนี้มุมจะเป็นลบเนาะเช่นตัวนี้ลบ90 ถ้าเราหมุนไปด้านนี้คือมุม 90 องศานะครับเพราะ 120 คือลบ 120 คือตรงนี้ นะก็คือ VBN ส่วนไล่ไปอีก 120 องศาตรงนี้ เนาะลบ VCN ตรงนี้นะครับ วิธีการหมุนหรือวิธีการเรียงเนี้ยเราเรียกว่า positive sequence เนาะหรือเราเรียกว่า ABC นั่นเองตาม ในทางกลับกันถ้าตรงนี้เป็น 120 เนาะแล้วตัวนี้เป็นลบ 120 ก็จะ ทิศทางกลับด้านนั่นแหละหรือว่าเราเรียกว่า ACB หรือ negative เนาะ นะครับถามว่าต่างกันยังไงก็คือจริงๆผลนั้นมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับต่างกันแค่ว่าเราจะให้มันหมุนไปด้านไหนแค่นั้นเองนะเฟสมันไปด้านไหนแค่นั้นเองนะครับ นะส่วนตัวอื่นมันจะเหมือนกันเช่นขนาดเหมือนกันความต่างเฟสเหมือนกันเห็นไหมครับเฟสแต่ละเฟสเนี่ยห่างกันคือ120องศา นะครับ นะ ทีนี้ เวลาเราพูดถึง ไอ้ตัว เดี๋ยวผมจะสรุปไปเรื่องของเฟสกับไลน์อีกทีหนึ่งนะครับเราจะมีคำนิยามเราเรียกว่า phase voltage หรือแรงดันเฟสนะคำว่าเฟสเนี่ยนะครับแรงดันเฟสเนี่ยนะครับนิยามเบื้องต้นก็คือเอา line เทียบกับจุดอื่นๆเนาะคำว่า line terminal คืออะไรครับ line terminal คือจุด A B C ถูกไหมครับถ้าเอาจุดหนึ่งนะครับเทียบกับจุดอื่นๆเนี่ย นะครับเราจะเรียกว่า phase voltage เนาะนะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวผมกลัวสับสนอย่างเช่นเราบอกว่า อย่างเคสตัวเนี้ยนะครับเราจะเห็นว่าแล้ว A มันไม่มี neutral เนาะมันจะเทียบกับอะไรโอเค A มันก็ต้องเทียบกับ B A มันเทียบกับ B นะครับเพราะฉะนั้น A เทียบกับ B เนี่ยโอเค A เทียบกับจุดใดๆ A เทียบกับ B ตัวนี้ก็อาจจะเป็น V phase แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคำอันนึงขึ้นมาถ้าระหว่าง line กับ line เช่น A ก็เป็น line B ก็เป็น line นั่นแสดงว่า ไอ้ทั้ง A กับ B เนี่ยมันเชื่อมต่อกันเนี่ยไม่ใช่เชื่อมต่อกันวัดเทียบกันเนี่ยเราอาจจะเรียกตัวนี้ว่ามันเป็น V line ด้วยก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้ากรณีที่เป็น star น่ะเดี๋ยวเราจะค่อยไปนิยามอีกทีนึงการต่อนะครับแต่ว่าเอาง่ายว่าถ้าเราเอาจุด line เทียบกับจุดอื่นๆที่ไม่ใช่ line เลยกันเช่นเอา A เทียบกับ N อย่างเงี้ยเราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น V phase เนาะแต่ถ้ากรณีเป็นเดลต้าโอเคแหละมันไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เพราะฉะนั้น V line อาจจะเท่ากับ V phase ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอานิยามก่อนว่าถ้ากรณีที่เป็น Y connection source เนี่ยหรือ Y source เนี่ยนะครับเอา A เทียบกับ neutral เนี่ยเราจะเรียกตัวนี้ว่ามันเป็น V phase เนาะเพราะฉะนั้นก็จะมี V phase อยู่ 3 V ก็คือ VAN VBN แล้วก็ VCN ซึ่ง VBN VAN VCN เนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนด sequence นั่นแหละนะครับ เนาะเราก็จะเป็นตัวกำหนด sequence นั่นเองนะครับ โดย กรณีที่เป็น positive sequence ABC เนี่ยก็คือ VN ก็คืออาจจะ reference ที่0ก็ได้ เพราะนั้นตัวนี้ก็บวกไป 120ลบไป 120 เนาะ VB ตัวนี้ก็ลบไป 240 หรือว่าบวกไป 120 ก็ได้ เราสามารถเขียนได้ทั้งคู่เนาะเพราะว่าผลมันเหมือนกันอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้จากตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาแบบเวกเตอร์หางต่อหัวมารวมกันเนาะอย่างเช่นผมเอา VAN นะอยู่ตรงนี้ บวก V อันไหนก่อนก็ได้ VBN ก่อนก็ได้ แบบเวกเตอร์เนาะตัวนี้มันลงมา 120 องศา อันนี้ก็เป็น VBN VAN แล้วก็บวกอะไรครับ VCN เห็นไหมครับ ผลรวมเนี่ยมันก็จะกลับมาที่จุดเดิมแสดงว่าผลรวมมันเท่ากับ0แน่นอนเนาะเราสามารถ verify โดยใช้ตัวเวกเตอร์ก็ได้หรือ verify โดยใช้ตัวแบบ บวก complex number ก็ได้มันจะเท่ากับ0เนาะผลรวมของไม่ว่าจะเป็น positive sequence หรือ negative sequence เนาะ ผลรวมแรงดันยังไงก็ได้0อยู่แล้วนะครับนะครับบวกทางเวกเตอร์นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง ที่จะบอกก็คือกรณีที่มันเป็น เดี๋ยวเราจะได้เรียนก็คือส่วนนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่า V line เนาะ V line คือจากจุด line terminal line สู่ terminal line เช่น A ไป B B ไป C C ไป A เงี้ยเราถือว่าตรงเนี้ยถ้าเราวัดแรงดันตกคร่อมหรือว่าใช้คู่นี้ในการเปรียบเทียบความต่างศักย์กันเราจะเรียกว่า V line นะอย่าลืมนะถ้าเป็น star V phase ก็คือ line เทียบกับจุดอื่นๆ เช่นจุด neutral นะครับ แต่ทีนี้ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงพูดแค่ถึงวิธีการบวกก่อนเฉยๆเช่น VAB เท่ากับอะไรครับ VAB ก็เท่ากับ VAN เนาะเหมือนตามนิยามคือ VAB ก็คือเท่ากับ อะไรครับ VAX บวก VX แล้วก็ B เนาะตรงนี้จะบวกไปกี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เริ่มต้นที่ A แล้วจบที่ B นะครับ มันจะเท่ากับอย่างเช่น VAB ก็เท่ากับ VAN บวกกับ VNB นะครับนะ ทีนี้ VNB ก็คืออย่างที่บอกก็คือถ้า VAB ก็คือตัวนี้บวกตัวนี้ลบเนาะเราก็ใส่ขั้วเข้าไปตัวนี้ก็คือเหมือนกับเราว่าตัวนี้คือที่ขั้วบวกขั้วบวกตัวนี้คือขั้วที่ลบขั้วลบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเขียนเป็น VBA ความหมายก็คือเราก็คือใส่ขั้วบวกตัวนี้ใส่ขั้วลบตัวนี้นะครับ หรือเราจะเขียนสลับมันก็คือลบ VAB นั่นเองเนาะมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน VAN บวก VNB ก็คือ สลับจาก VNB เป็น VBN เท่ากับตัวนี้ออกมา จากก็เลยเปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกก็กลายเป็นลบ นะครับ นะถ้า VAN เท่ากับ 220 มุม0นะครับ VBN เท่ากับตัวนี้ อันนี้ก็คือ positive sequence เนาะก็มาบวกกันนะครับ ผมก็แปลงจากตัว polar form ตัวนี้ให้อยู่ในเป็น rectangular form ก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ ผลที่ได้ก็คือจะได้เท่ากับตัวนี้ออกมา amplitude แล้วก็นี้ก็คือเฟสออกมานะครับ ตัวนี้เราจะเรียกตัวนี้ว่าเป็น เดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปคือตัวนี้เราจะเรียกว่ามันเป็น V line V line ก็คือการวัดความต่างศักย์ระหว่าง line กับ line นะครับ ซึ่งผลตรงนี้เราจะพบว่าเห็นไหมครับ แรงดันมันจะมีค่าเพิ่มขึ้นเลย จาก 220 โวลต์กลายเป็น 285 โวลต์ แล้วก็มุมก็จะกลายเป็นมุม 30 องศา นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเขียนเป็น phasor diagram หรือว่าเรามองเป็นคล้ายๆก็คือเป็นเวกเตอร์เนาะ จริงๆก็คือชื่อเป็นทางการเราเรียกว่า phasor diagram เนาะ อันนี้ VAB VAN นะครับ แล้วก็บวกไปเท่ากับ ตัวนี้ก็คือ VBN ใช่ไหมครับ แต่มันต้องการลบ ลบก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือลบ V BN เนาะนะครับลบมันก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นทิศทางก็คือตัวนี้ แล้วก็เวกเตอร์ อันนี้คือ VAN อันนี้ก็คือลบ VBN เนาะเพราะฉะนั้นจากจุดเริ่มต้นผลบวกก็คือตัวนี้นะ VAB ลบ VBN นะผลบวกของมันเนื่องจากตัวนี้มันเป็นลบเนาะก็เลยก็ออกเป็นบวกเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ออกมา เห็นไหมครับ ขนาดของมันเนี่ยมันเยอะกว่าอยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้มันเท่ากับ ถ้าเดี๋ยวเราจะได้เรียนต่อไปตัวนี้มันจะเท่ากับ root 3ของ V phase เนาะนะครับ แล้วก็มุมเห็นไหมครับ จาก0มาเป็น 30 ตัวนี้ก็อาจจะเพิ่มไป 30 องศานะครับ ถ้าเราไล่ไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปอย่างเช่น ผมเป็น VBC VBC ก็เหมือนกัน VBC ก็คือ VBN บวก VNC เนาะเห็นไหมครับ หัวกับท้าย หรือเราเขียนใหม่ก็คือ VBN ลบ VCN เนาะเอาเขียนเป็นเวกเตอร์ก่อนก็ได้ VBN คือตรงไหน VBN คือตรงนี้นะ VBN V ลบ VCN คือไหน VCN คือด้านนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือลบ ลบ VCN เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ มันก็จะกลายเป็นลบ VCN อ่ะผมอาจจะเขียนไม่เท่าเนาะก็ตัวนี้ก็จะกลายเป็น V รวมนะครับ ก็คือเป็น VBC นะครับ ผลของมันเนี่ยแน่นอนขนาดมันเท่ากับตัวนี้อยู่แล้ว ก็คือ root 3ของ VBN นะแต่มุมเห็นไหมครับ มุมมันจะผิดเพี้ยนไปก็คือมุมมันจะออกมาในมุมเยื้องๆเยื้องๆมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเท่ากับมุมอาจจะเป็น 30 ตัวนี้อาจจะลบมาอีกเท่าไหร่ครับ บวกมาเมื่อกี้มันเป็นลบ 90 ใช่ไหมตัวนี้อาจจะเป็นลบ 90 องศาก็ได้นะครับนะอันนี้ค่อยว่ากันแต่ว่าอันนี้ผมหน้านี้ผมจะให้แดงให้ดูว่าเราวิธีการบวกกันนะครับใน phasor diagram หรือใน complex number เราจะบวกกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมหยุดตรงนี้ไว้ก่อนในกรณีที่เราพูดถึง source แล้ว เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะพูดถึง load นะครับ ขอบคุณครับ